สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องอะไรอะไรก็กิน เดี๋ยววันนี้เรามาในหัวข้อที่ว่า เขาต้องการอะไรจากคุณตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เขาต้องการอะไรจากคุณ โอ้โห ช่อดอกไม้ แสดงว่าเขาอยากที่จะให้คุณกับเขานะคะ ได้จับมือกัน ได้ดีกัน หรือได้ปรองดองกัน หรือได้แต่งงานก็ได้นะคะ หรือได้มีเรื่องที่แบบเบิกบานสดชื่นนะคะ สร้างความสุขนะ เหมือนให้กำลังใจกันและกันนะคะ หรือสนุกสนานนะคะ สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มอะนะคะ ไม่อยากที่จะให้คุณกับเขาต้องทะเลาะกัน แสดงว่าสำหรับใครบางคนก็น่าจะทะเลาะกันก็ได้นะคะ หรือคนคนนี้รู้สึกว่าเรียกอะไรอะสำหรับเขานะเขาก็รู้สึกว่าอยากจะมอบสิ่งดีๆที่เขามีให้คุณนะคะ เห็นไหมสำหรับใครบางคนก็จะได้ไปงานกินเลี้ยงหรืองานปาร์ตี้นะคะ หรืองานแต่งงานก็ได้นะคะ จะได้รับช่อดอกไม้หรือคุณก็ได้นะ จะมีเรื่องดีๆ จะมีเรื่อง happy นะคะ จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์หรือได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ได้ไปงานปาร์ตี้งานกินเลี้ยงก็ได้งานเฉลิมฉลองนะคะ มีช่อดอกไม้แสดงว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ กับสิ่งที่คิดกับสิ่งที่ทำก็ได้นะ บางคนกำลังแบบกำลังจะมีเรื่องที่ทำให้ happy เร็วๆนี้ก็ได้นะคะ บางคนนะ อาจจะได้ไปงานแต่งงานนะ หรืองานกินเลี้ยงเร็วๆนี้นะ ช่อดอกไม้แสดงว่ามีโอกาสที่จะเขาเรียกอะไรอะถ้าทำอะไรก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการงานนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ แต่ happiness แสดงว่าสิ่งที่เขาอยากได้จากคุณในตอนนี้ก็คือ อยากสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มร่วมกันนะคะ ดีกันเถอะนะ อย่าทะเลาะกันได้ไหมนะคะ อยากให้มีแต่รอยยิ้มเวลาเจอกัน อยากให้มีแต่ความสนุกสนานนะ เห็นไหมเนี่ยเขารู้สึกว่าทั้งคุณและเขานะคะ ต่างระมัดระวังตัวหรือต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง หรือต่างมีกำแพงใส่กันอะนะเขาก็ไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรเหมือนต่างคนต่างซุ่มก็ได้นะคะ ต่างคนต่างเก่งทั้งคู่หรือทั้งคุณและเขานะคะ มีมีความกลัวกันและกันอะนะไม่กล้าที่จะเปิดใจนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เก็บตัวนะไม่ไม่อยากเปิดเผยหรือในความสัมพันธ์เนี่ยเขารู้สึกว่า ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยอยากอยากที่จะมีกันและกันอะอยู่แบบนี้ก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์นะ มันเป็นงูไงเห็นไหม snake อะนะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องระมัดระวังนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เสี่ยงนะเขารู้สึกว่ายังกลัวอยู่นะคะ ยังไม่สามารถที่จะทำหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องการได้นะคะเห็นไหม คือเขาไม่อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันผีผลามอ่ะนะ อยากขอเวลาหรืออยากที่จะ คุยกันส่วนตัวหรือมีเวลาส่วนตัวอยู่ด้วยกันก่อนประมาณเนี้ยนะคนคนนี้นะคะ เห็นไหมงูซุ่มอยู่ในป่า แสดงว่า ยังไม่อยากเปิดเผยอ่ะนะอยากอยู่เงียบๆก็ได้นะคะ คนคนนี้ชอบเก็บตัวก็ได้มีโลกส่วนตัวสูง แต่เขามีเสน่ห์นะเก่งนะคะ ไม่ค่อยที่จะเปิดเผยอารมณ์ หรือไม่ค่อยที่จะ อยากให้เขารู้อ่ะนะว่าว่าเขาทำอะไรอยู่ที่ไหน นะคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นงานของเขาก็ได้นะคะ หรือธุรกิจหรือความเป็นอยู่ส่วนตัวของเขาอ่ะนะ เขาจะเป็นคนที่แบบมีมีความเป็นส่วนตัวสูงนะคะ อะไรอีกคะเขาต้องการ โอ้โห Star เขาอยากที่จะเจอคุณ อยากที่จะมีคุณนะคะ อยากที่จะให้คุณกับเขาได้สร้างรอยยิ้มสร้างแรงบันดาลใจนะคะ มีความสุขอะนะ สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังนะคะ เขารู้สึกว่าอยากให้มันเป็นจริงก็ได้ ไม่อยากให้มันอยู่แค่ แค่ในความคิดนะคะ เหมือนไม่อยากให้คุณกับเขาต้องต้องห่างกันอะนะ อยากให้สิ่งที่คิดอะมันมันเกิดขึ้นจริงนะคะ คนคนนี้เนาะ ทั้งคุณและเขานะคะ มีความแตกต่างกันมากนะคะ อาจจะแตกต่างกันทางด้านความเป็นอยู่นะคะ ทางชื่อเสียงหรือฐานะนะคะ หรือไกลกันก็ได้เห็นไหม Star ดวงดาวนะคะ แสดงว่าไกล มีความต่างวัยกันสูงนะ อืมเขาก็ได้แต่คิดนะคะ ได้แต่ฝันก็ได้นะ อยากที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันราบรื่นนะ หรือในความสัมพันธ์เนี่ย ในตอนที่คุณอยู่ห่างกันไกลกัน เขาก็ยังมีความหวังนะคะ เขาก็ยังพยายามที่จะฮีลใจตัวเอง หรือว่าพยายามที่จะเยียวยาหัวใจตัวเองก็ได้นะ พยายามที่จะ คิดหรือจะมองในสิ่งดีๆ หรือแง่ดีก็ได้นะคะ พยายามแบบ ไม่ทำร้ายความรู้สึกของตัวเองอ่ะหรือไม่อยากที่จะทำร้ายทำร้ายความรู้สึกคุณนะคะ อยากที่จะมอบสิ่งดีๆ ให้แก่กันและกันนะคะ หรือคนคนนี้รู้สึกว่า อยากที่จะให้คุณกับเขาได้เขาเรียกอะไรนะ ถ้าอยู่ห่างไกลกันนะคะ อยากที่จะให้รู้สึกดีที่มีกันและกันนะ หรือเขาอยากที่จะรู้ว่าในตอนที่คุณกับเขาห่างกันเนี่ย คุณยังมีความสุขไหม คุณยังฝันถึงเขาไหม คุณยังต้องการที่จะมีเขาไหม หรือคุณรู้สึกว่าคุณตัดเขาแล้ว แต่ไพ่ The Star แม่หมอว่า ไพ่ Star แม่หมอว่ายังยังมีความหวังหรือว่า ต่างบางคนยังมีระยะห่างหรือต่างคนต่างพักกายพักใจก็ได้นะ แต่รู้สึกว่ายังกล้ากล้ากลัวกลัวหรือยังยังมีความ รู้สึกดีต่อกันอะนะเขาก็ยังรู้สึกดีต่อคุณ คุณก็ยังรู้สึกดีต่อเขานะคะ แต่บางทีในความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ต้องแบบ ต่างคนต่างหันมา เขาเรียกอะไรนะ ถามหัวใจตัวเองหรือว่า เยียวยาหัวใจตัวเองนะคะ ว่าเราต้องการอะไร เห็นไหมสำหรับใครบางคนก็ เขาเรียกอะไร อยากอยู่คนเดียวหรืออยากหาที่สงบสงบพักผ่อนก็ได้นะคะ หรืออยากไปท่องเที่ยวนะคะ หาเวลาเป็นส่วนตัวหรือหาเวลาไตร่ตรองนะคะ หรือว่าอยู่กับตัวเองอีกครั้งนะคะสำหรับใครบางคนก็ หันมาเยียวยาตัวเอง หรือหันมาดูแลร่างกายสุขภาพจิตใจอย่างเงี้ยนะ บางคนแบบพยายามที่จะดูแลตัวเองนะคะ ให้มีความสุขนะ ดูแลตัวเองมากขึ้น ลดน้ำหนักหรือว่าเขาเรียกอะไรนะ หรือว่าพยายามที่จะหันมาโฟกัสตัวเองให้มากขึ้นนะคะ พยายามไม่โฟกัสเขาก็ได้นะคะ หรือคนคนนี้ก็ได้นะคะ เขารู้สึกว่า แบบถ้าเขาทะเลาะกับคุณอะนะเขาเขาอยากให้คุณเปิดใจก็ได้นะคะ เหมือนเขาอยากที่จะเรียนรู้อีกครั้งนะคะ กลับมาอีกครั้งนะ แต่ว่าเขาพยายามที่จะเหมือนเหมือนเป็นคนดีอะ <laughs> ปรับปรุงตัวเองนะคะ พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ คนคนนี้นะคะ อืม แต่จุดที่เขาอยู่เขาก็รู้สึกว่า เขาก็ก็ดูดีอะนะคะ เขาก็เป็นคนที่โดดเด่นหรือว่าใครๆก็ดูแบบสนใจเขาหรือว่าต้องการเขาก็ได้นะ คนคนนี้นะคะสตาร์นะ อาจจะมีความโดดเด่นนะคะ สิ่งที่เขาต้องการจากคุณแม่หมอมองว่า อืม เหมือนเขารู้สึกว่าอยากเจอคุณอีกครั้ง อยากกลับมาอีกครั้งนะ เออ มัน มันรู้สึกว่าเขายังตัดคุณไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะ ยังรู้สึกดีนะคะ ยัง ยังมีความหวังว่าคุณกับเขาจะได้กลับมาคบกันอีกครั้งนะคะ บางคนก็รักๆเลิกๆนะ รู้สึกว่าอาจจะมีใครบางคนที่ยังมีอีกฝ่ายที่คุยที่ดิวก็ได้นะ ก็เลยรู้สึกว่า มันมีเรื่องทะเลาะหรือมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ แต่แต่ในช่วงเวลาที่คุณกับเขาห่างกันหรือว่าไม่ได้เจอกันเนี่ยนะมันมันต่างมาทบทวนความรู้สึกหรืออะไรหลายๆอย่างก็ได้นะคะ ถ้าถามความรู้สึกเขาเขาก็รู้สึกว่าเขายังตัดคุณไม่ได้นะคะ แม่หมอว่าคุณก็ตัดเขาไม่ได้นะ ถึงแม้ว่าใครบางคนพยายามที่จะมาโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองมีหรือว่าพยายามมาแบบพัฒนาตัวเองอย่างเงี้ยนะ อืม แต่ก็ในใจก็ยังยังต้องการเขาหรือยังรู้สึกดีที่มีเขาอะนะ ยังรู้สึกดีที่มีกันและกันนะ เห็นไหมดอก มันเป็นมิตรภาพที่จริงใจนะคะ มันเป็นความซื่อสัตย์หรือว่าสิ่งดีๆที่คุณกับเขามอบให้กันนะคะ เห็นไหมสิ่งที่เขาต้องการจากคุณแม่หมอมองว่า อยากที่จะให้คุณกับเขาได้มีรอยยิ้มนะคะ เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันหรือว่ามอบความจริงใจนะคะ มีความซื่อสัตย์ที่ดีต่อกันนะ อืมเขารู้สึกว่าคุณกับเขามันมีเซนส์สัมผัสหรือมีอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่มันมีความผูกพันที่มันสาสัมผัสได้ถึงเขาเรียกเซนส์สัมผัสหรือจิตวิญญาณอะนะมันมีแบบ มันรู้สึกว่าคนนี้แหละนะที่รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วทำให้เรายิ้มได้ คนนี้แหละอยู่ด้วยแล้วทำให้เรา ไม่กลัวหรือทำให้เราสบายใจก็ได้นะคะ เขาอยากมาหาคุณนะ อยากมีรอยยิ้มนะคะ อยาก เดินทางมาหาอยากคบอยากคุยอ่ะนะรอเวลาที่จะเจอคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ รู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันมันได้รับความจริงใจนะที่ที่เกิดขึ้นอ่ะ อืม เนี่ยเห็นไหม ตอนนี้นะคะเขาอยากที่จะเคลียร์นะคะ อยากที่จะให้คุณกับเขาได้ผ่านเรื่องราวหรือเรื่องที่มัน อยากให้มีแต่สิ่งดีๆ หรืออยากให้มีพลังบวก อยากให้มีหลายสิ่งหลายอย่างมัน หรือสิ่งที่มันค้างคาใจอ่ะนะอยากให้คุณกับเขาได้ผ่านพ้นไปนะ อยากให้หันหน้าเข้ามาเคลียร์กันหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะมัน มันเป็นแค่ เพียงช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เขารู้สึกว่าคุณกับเขามีความกังวลหรือคิดมาก นะคะ อืม อยากให้ใส่ใจความรู้สึกกันและกันให้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ เนี่ยเห็นไหม คนคนนี้ถ้าเป็นไปได้นะคะ เขาอยากที่จะให้คุณกับเขา ได้เจอกันนะคะ ได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน หรืออยากให้คุณย้ายมาอยู่กับเขา หรืออยากให้เขาย้ายไปอยู่กับคุณได้ ได้เจอกันนะคะ ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงนะ Change movement แสดง new beginning โอ้โห แสดงว่าสิ่งที่เขาต้องการจากคุณ แสดงว่าเขาอยากที่จะให้หลายสิ่งหลายอย่างมันเติบโตหรือว่ามันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ อืม เหมือนเขาอยากเดินทางมาหาคุณ อยากให้คุณเปิดใจ เปิดโอกาสนะคะ เหมือนให้หลายสิ่งหลายอย่างที่แบบ เหมือนเขารู้สึกว่า แบบเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองมากแล้วนะนะเขาอยากที่จะพร้อมแล้วนะคะ ที่จะเดินทางมาหาคุณหรืออยู่กับคุณหรือว่าเริ่มต้น พัฒนาตัวเองหรืออยู่ด้วยกันอีกครั้งก็ได้นะคะ Change movement อืม แสดงว่ามีคนไกลนะคะ อยากให้คุณแบบ เดินทางไปหาหรือเขาก็อยากมาหาคุณอะไรประมาณนี้นะ หรือคุณก็ได้นะคะ เร็วๆนี้นะ Change movement new beginning คุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อะไรหลายๆอย่างในชีวิตนะคะ บางคนจะได้เดินทางนะ บางคนจะได้เดินทาง บางคนจะได้โยกย้ายนะคะ ไม่ว่าจะย้ายบ้านย้ายงานหรือว่า เดินทางไปต่างประเทศ เดินทางไปท่องเที่ยว แต่มันมีแบบ Change movement เลยอ่ะ new beginning แสดงว่าเปลี่ยนนะ เปลี่ยนหรือเรียกอะไร บางคนจะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้ เปลี่ยนสุขภาพนะคะ หรือดูแลตัวเองรักตัวเองมากขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือเริ่มทำอะไรใหม่ ๆ ที่รู้สึกว่ามัน มันได้เติบโต มันได้พัฒนา มันได้ไปอีก step ก็ได้นะคะ บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีสิ่งที่คุณอยากที่จะทำเร็วๆนี้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนะ transform เลยอะแสดงว่า อาจจะเปลี่ยนจาก เขาเรียกอะไรอะงานอีกอย่างไปทำอีกอย่าง เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ได้นะคะ เพราะมันเป็น transform ไง เออ transformation แสดงว่าเปลี่ยนแบบ หรือว่างานที่ทำอ่ะนะคะ ที่แม่หมอบอก หรือว่าบ้านที่อยู่เล็ก หรือว่าเปลี่ยนเป็นบ้านหลังใหญ่เลย หรือว่า ธุรกิจที่ทำนะคะ เปลี่ยนเป็นใหม่เลยประมาณนี้นะมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ แต่วันนี้เรามาดูเนาะว่าเขาอยากที่จะ เขาต้องการอะไรจากคุณเห็นไหม เขาต้องการให้คุณกับเขากลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ เหมือนแบบให้ลืมให้ลืมสิ่งเก่าๆไปอะนะ เขาก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง แต่ให้คุณเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ เปลี่ยนแปลงทั้งคู่ก็ได้นะคะ เอออยู่อยู่ที่คุณจะจะยอมเปลี่ยนไหมเออมันเขาเพราะว่าวันนี้เรามาดูว่าสิ่งที่เขาต้องการจากคุณเนาะ เขาอยากให้คุณแบบ เปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้เนาะ เออหรือคุณก็ได้ต้องการให้เขาเปลี่ยนถ้าบางคนทะเลาะกันน่ะนะ มันต่างอยากให้อยากให้แต่ละฝ่ายไอ้ที่เรียกอะไรนะ ปรับปรุงตัวเองใหม่อะประมาณเนี้ยนะคะ ถ้าอยากที่จะมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง หรือลองคบลองคุยกันอีกครั้งก็ อยากให้ ทั้งคุณและเขานะคะ ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะ หรือใครบางคนก็ คือเขาก็รู้สึกว่าสำหรับใครบางคนก็รู้สึกว่าเขาอาจจะอยู่ไกลนะคะ อยากให้คุณแบบ พบอะไรใหม่ๆนะคะ หรืออยากให้คุณรู้สึกว่า หรืออยากให้คุณแบบ เจอคนใหม่ๆก็ได้นะ หรืออยากให้คุณเจอสิ่งที่ดีกว่าเขาประมาณนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าวันนี้เรามาดูว่า เขาอยากจะได้เขาต้องการอะไรจากคุณเนาะแต่แม่หมอว่าถ้าเราถ้าเรามาดูหัวข้อนี้เขาก็เขาก็อยากได้จากคุณเนาะ เออ แสดงว่าเขาอยากกลับมานะคะเขาคงเขาคงไม่อยากที่จะให้คุณไปเจอคนใหม่หรือสิ่งที่ดีกว่าเขาหรอกนะ เห็นไหม transformation เขาก็อยากเขาอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงมากกว่านะคะ หรือคุณก็ได้นะคะ อยากเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างนะคะ อืม อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นหรือว่ามันมีมันมีความสุขขึ้นทั้งคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกนะคะ อือหือเห็นไหม เขาอยากที่จะให้ความชัดเจนนะคะ หมายเลขสิบสามเห็นไหมคุณกับเขา น่าจะเคยรักนะคะ หรือเคยมีความสัมพันธ์นะคะ หรือเคยหลงไหลซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ ตอนนี้น่าจะ มีความห่างไกลหรือว่าน่าจะ เรียกอะไรทะเลาะกันก็ได้เขารู้สึกว่า อยากจะรวบรวมความกล้านะคะ หรืออยากที่จะเคลียร์อยากที่จะชัดเจนกับคุณให้มากกว่านี้นะคะ ไม่อยากที่จะให้คุณกับเขาต้องตัดความสัมพันธ์นะคะหมายเลขสิบสามเขายังรักคุณอยู่นะ อืมเขายังรักคุณอยู่เขาไม่ได้ต้องการจบ หรือไม่ได้ต้องการเลิกเห็นไหมดาบมันตั้งนะคะ อยากที่จะเคลียร์อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์อะนะ แต่ในความสัมพันธ์เนี่ยบางทีมันก็มีความรู้สึกหรือว่ามันมีความกดดันนะคะ หรือว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่ต้องตัดสินใจที่ต้องคิดที่ต้องไตร่ตรองนะคะ มันมีความกดดันในความคิดนะคะ แต่ว่าเขารู้สึกว่าอยากที่จะชัดเจนแล้วก็ อยากที่จะสร้างความมั่นใจนะคะ หรืออยากหรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ เขากลัวหรือว่า กลัวที่จะเข้าหาคุณนะคะ กลัวที่จะง้อคุณทั้งๆที่ในใจเขายังยังรักคุณนะ หรือว่าใครบางคนจบกันไปแล้ว แต่รู้สึกว่า อยากกลับมานะคะ เนี่ย protection เห็นไหม เขาบอกว่า โอ้ เออหมายเลขเก้านะคะ โทษที protection เขาอยากที่จะ ดูแลนะคะ หรือปกป้องคุณก็ได้นะ อยากให้คุณกับเขาได้อยู่เคียงข้างกันนะ เห็นไหมหมายเลขเก้าแสดงว่าคนคนนี้ดูมีความต่างวัยนะคะ ดูเก่งนะ ดูมีความมั่นใจหรือดู ดูมีความเป็นผู้นำสูงนะคะ อืม เห็นไหม protection อยากที่จะดูแล อยากที่จะมีกันและกันนะเคียงคู่กันไปแบบนี้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเคยแบบ แต่งงานหรือณขณะปัจจุบันเนี่ยนะเขามีพร้อมทุกอย่างแล้วก็ได้นะคะ เหมือนเขาต้องการ ใครสักคนมาเติมเต็มนะ เห็นไหมเขาอยากดูแลคุณนะ อยากอยู่ใกล้ๆคุณนะนะอยากอยู่เคียงข้างคุณคอย แบบ ดูแลปกป้อง เพราะมันมี protect ไง อยากดูแลปกป้อง หรืออยากที่จะให้คุณรู้สึกไว้ใจอบอุ่นหรือ หรือคุณก็ได้นะ รู้สึกว่า อยากให้เขามาอยู่ใกล้ๆจังเลยประมาณนี้นะคะ รู้สึกว่าปลอดภัยก็ได้ คนคนนี้อาจจะมีตำแหน่งนะ หรือมีหน้าที่การงานที่ดูดีนะคะ อืมมีเสน่ห์เห็นไหม อันนี้เป็นหัวหอมนะคะ หัวหอมเนาะมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวหรือกลิ่น แสดงว่าคนคนนี้ดูเก่งแล้วก็ดูดูมีเสน่ห์นะ ดูชวนหลงไหลหรือใครๆก็ ต้องการเขาก็ได้นะคะ อืม อืม เห็นไหมเนี่ย เขาอยากที่จะชัดเจนนะคะ อยากที่จะเคลียร์ อยากที่จะมีกันและกันอ่ะนะเขาก็ยังโฟกัสที่คุณ อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ อยากที่จะให้คุณกับเขาได้ กลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์อีกครั้งเห็นไหมหมายเลขหนึ่งโอ้เมื่อกี้หมายเลขเก้าบวกอีกหนึ่งเป็นสิบเห็นไหม อยากที่จะให้คุณไปเติมเต็มนะคะ อยากที่จะเคลียร์อยากที่จะชัดเจนเขายังมองแค่คุณนะคะ ยังส่องนะ เห็นไหมตาเขาอะ เออต้องการความชัดเจนหรือเคลียร์ก็ได้ไม่อยากที่จะให้คุณกับเขาต้องทะเลาะนะคะ อยากที่จะสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มนะคะหรือหรือได้กลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์อีกครั้งนะคะ คนคนนี้นะ อืม เนี่ยเห็นไหมเขาต้องการอะไรจากคุณโอ้โห คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ เขารู้สึกว่าคุณแบบนิ่งมากอะนะเขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์เย้ายวนหรือว่าเขาอยากที่จะเข้าหาคุณมากแต่ไม่กล้านะคะ อืมคุณเป็นคนที่เก็บตัวนะเป็นคนที่รู้คุณค่าของตัวเองนะคะเป็นคนที่ คนที่จะเข้ามานะคะก็ต้องก็ต้อง หรือคนที่เขาคุณจะเปิดใจให้ก็ต้อง เคลียร์กันหรือรู้จักกันในระดับหนึ่งแล้วก็ได้นะคะ เห็นไหมคุณเป็นคนที่มีความแตกต่างนะคุณเป็นคนที่ คนที่จะเข้าหาคุณอ่ะเหมือนคุณรู้สึกว่าต้องเก่งหรือต้องศึกษาหรือต้องเข้าใจคุณให้มากเห็นไหมพริกอ่ะเออไม่ใช่ว่า คนจะเข้าไปผลีผลามนะคะต้องรู้สรรพคุณหรือว่า มันเป็นยังไงนะคะเห็นไหมถ้าคนถ้าคนไม่รู้เห็นความเย้ายวนนะคะเห็นสิ่งที่มีอ่ะ เข้ามามันก็อาจจะเป็นโทษมากกว่าหรือว่าคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ เก่งอ่ะนะคะมีมีความรู้หรือว่า <coughs> มีดีในตัวก็ได้นะคะไม่ใช่ว่าใครที่จะผลีผลามเข้าหาคุณได้ง่ายๆนะคะเห็นไหมพริกถ้าใครกินเยอะหรือใครเข้าไปโดยที่ ไม่รู้สรรพคุณนะมันก็จะทำร้ายได้นะคะมันก็จะแสบท้องหรือว่ามันก็จะ เรียกอะไรมันกินมันกินได้ไม่เยอะอะนะมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้นะคะ เออมันต้องใช้การเรียนรู้หรือว่ามันต้องใช้ ความพยายามเนาะมันต้องมันต้องกินบ่อยๆไม่มันไม่ใช่กินบ่อยๆแบบนั้นเหมือนมันต้องแบบทีละนิดหรือว่าต้องรู้จักกันหรือว่าต้องแบบ เข้าใจกันก่อนนะคะมันถึงจะซึมซับหรือมันถึงจะ เขาเรียกอะไรนะ มันถึงจะไว้ใจเนาะเออมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปให้ให้เรียนรู้กันให้มากนะคะแล้วมันก็จะ เรียกเพิ่มดีกรีหรือว่ายกระดับความสัมพันธ์ให้มันให้มันมากอ่ะให้มันมากกว่านี้อะนะคุณจะเป็นคนที่จะไม่ค่อยผลีผลามนะคะเป็นคนที่รู้คุณค่าของตัวเองนะคะคนที่เข้ามาแล้วไม่รู้คุณค่าของคุณหรือว่าไม่ใส่ใจคุณอ่ะนะคะก็ เรียกอะไรอ่ะ คุณก็มีทีเด็ดอ่ะเออคุณก็มีดีในตัว คุณก็ไม่ยอมเหมือนกันประมาณเนี้ยนะคะเห็นไหม เออ แต่ถ้าแต่ถ้าคนรู้จักคุณนะคะ จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุ้นเคยคุยกันเรื่อยๆนะคะ คุณจะเริ่มเปิดใจก็ได้นะคะ หรือคุณจะเริ่มเรียนรู้เนาะพริกเห็นไหมถ้ากินบ่อยๆกิน กินนานๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันจะชำนาญนะมันจะกินได้เยอะแหละเห็นไหมคุณก็เหมือนกันนะ เออ คุณจะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะ น้อยที่คุณจะเปิดใจนะคะ มันต้องแบบคบหรือไว้ใจจริงๆนะคะ คุณถึงจะเปิดใจให้เต็มที่นะ อืม เป็นคนที่ ไม่ค่อยที่จะคบใครง่ายๆนะคะ เนี่ย victory เห็นไหม แสดงว่าสำหรับใครบางคนก็ ประสบความสำเร็จนะคะ หรือบางคนก็ถ้าแข่งขันก็มีโอกาสที่จะได้ชัยชนะนะคะ หรือได้ตำแหน่งนะ เห็นไหมบางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือสอบเลื่อนขั้นอย่างเงี้ยมีโอกาสได้รับชัยชนะนะคะ หรือทำงานก็ได้นะคะ หรือประมูลนะมีโอกาสที่จะได้รับ เขาเรียกอะไรแข่งขันชนะคู่แข่งหรือว่า สอบอะไรหลายๆอย่างนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะ ได้มงกุฎได้ มงกุฎเนาะได้เรียกอะไรได้หน้าที่ใหม่ๆ หรือได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ ได้รับการยกย่องหรือได้เรียกอะไรอะ มีแบบแผนในชีวิตมากขึ้นนะคะ หรือคนคนนี้มันเป็น victory นะ ถ้าเป็นไปได้นะ อยากที่จะแต่งงานนะ อยากที่จะให้คุณกับเขาไม่ต้องทะเลาะนะคะ ได้คืนดีกันนะ ได้มีกันและกันได้เห็นค่าซึ่งกันและกันก็ได้นะ คนคนนี้ดูเก่งดูมีเสน่ห์นะคะ เป็นที่ต้องการของใครๆนะ หรือคนคนนี้อยากที่จะมอบตำแหน่งนะคะ มอบหน้าที่สำคัญสำคัญให้กับคุณนะคะ อืมหรือรู้สึกว่าคุณเป็นคนในใจหรือคุณเป็นคนที่ใช่นะคะ อืมเหมือนเขาเลือกแล้วว่าเป็นคุณนะอะไรประมาณนี้นะ หมายเลขสี่สิบสี่โอ้โห แสดงว่าเป็นคนไกลก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ